สวัสดีครับวันนี้ทีมงานผุ้บ่าวเฒ่า สิพามาเบิ่งเหตุการณ์ณ ด่านแม่สายนะครับ ฝั่งท่าขี้เหล็ก ชาวบ้านเขาก็ข้ามไปข้ามมาอยู่นะครับ แต่คนไทยน่าจะ ไม่อนุญาตให้ข้ามนะครับ ชาวบ้านฝั่งโน้นเขาก็ ปกติครับ ข้ามไปข้ามมาซื้อของครับ รถก็ข้ามมาเติมน้ำมันก็ มีเยอะอยู่ครับ ดูร่องรอยความเสียหายที่น้ำท่วมปีนี้นะครับ หลังตลาดสายลมจอย ร้านอาหารร้านนี้ โอ้ท่วมมากเลยร้านนี้ หลังคาเลย เมื่อก่อนร้านนี้ขายดีนะร้านนี้ ร่องรอยความเสียหายของแม่น้ำสายครับน้ำท่วมใหญ่ปีนี้ปีที่ผ่านมานะครับ ชาวบ้านเขาก็ข้ามไปข้ามมาอยู่นะครับ แต่คนไทยน่าจะห้ามข้ามนะครับ รถก็ข้ามเยอะครับ เติมน้ำมัน เขาเข้ามาเราก็ไม่ว่ากันนะครับ ข้ามมาจับจ่ายใช้สอย ผลพลอยได้ของประเทศไทยครับ ข้ามไปข้ามมาน่าจะเป็น คนฝั่ง ท่าขี้เหล็กนะครับข้ามมาเดินไปเดินมาอยู่นี่ สอบถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ช่วงนี้คนไทยงดก่อนครับ เขาก็ข้ามไปข้ามมาปกตินะครับไม่เห็นว่าจะวุ่นวายแต่ไม่รู้ว่าไฟเขาบ้านเขามีหรือเปล่า เราอยู่ฝั่งเรานะครับ ได้ยินแม่ค้าเขาบ่นว่า เขาตัดไฟฝั่งโน้นฝั่งนี้ไฟก็อ่อนเหมือนกันครับ สายลมจอยนี่ปกติวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ คึกคักนะวันนี้วันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 68 เงียบครับ ค้าขายชายแดนก็ ลดลงครับ ขอบคุณครับทุกคนนะครับ FC ที่ติดตามครับอัปเดตมาล่าสุดนะครับที่ 9 กุมภาพันธ์ 68 ครับ ด่านชายแดนแม่สายเชียงรายครับผม ขอบคุณครับ